สวัสดีครับ มาพบกับ Ox Computer Support อีกแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ผมจะแนะนำเรื่องของการตั้งกระดาษนะครับ ให้เป็นกระดาษตามที่เราต้องการนะครับสำหรับเครื่อง Dot Matrix นะครับ กระดาษต่อเนื่องนะครับที่ใช้กันโดยส่วนใหญ่ก็จะเป็น9 คูณ 11 นิ้วนะครับกับ9 คูณ 5.5 นิ้วนะครับ วิธีการตั้งนะครับมีดังต่อไปนี้นะครับ ขั้นตอนแรกนะครับจะต้องลง driver นะครับ ตัวเต็มนะครับ ให้เป็นที่เรียบร้อยก่อนนะครับ ทั้งตัว LQ 300 Touch 2นะครับ และก็ตัว EPSON LQ 310 นะครับ จะต้องลง driver ก่อนนะครับ ถ้าไม่ลง driver จะไม่เจอหน้าที่ผมแนะนำนี้นะครับ มาเริ่มกันเลยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับสำหรับ Windows 10 นะครับ ให้กดเข้าไปที่รูปค้นหาเลยนะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่า print นะครับนะ print and scan นะครับ กดไปเลยครับ เมื่อท่านลง driver แล้วนะครับ จะขึ้นนะครับ ตัว printer ขึ้นมานะครับ กดนะครับ manage นะครับ จากนั้นกด printer preference นะครับ กด use นะครับ use define นะครับ paper นะครับ ตรงนี้นะครับ ตั้งชื่อนะครับ อย่างเช่นนะครับ 9 x 55 อย่างนี้นะครับ กดเลือกเป็น unit นะครับ เลือกเป็นนิ้วหรือเป็นเซนติเมตรนะครับ ในที่นี้เนื่องจากตัวกระดาษเนี่ยกำหนดว่าเป็นนิ้วนะครับ ผมเลือกเป็นนิ้วนะครับ ก็กด 9 5.5 นะครับ แล้วก็กด save ครับนะเมื่อ save แล้วนะครับ ตัว paper จะอยู่ตรงนี้นะครับ ให้ท่านจำชื่อนี้เอาไว้นะครับ จะสร้างเพิ่มก็ได้นะครับ เป็น9คูณ11นะครับ ท่านก็มาเลือกตรงนี้เป็น 11 แล้วก็กด save อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ที่ไม่เอาก็กดลบได้นะครับ จากนั้นนะครับกดโอเค วิธีการใช้งานนะครับ เข้าไปยังตัวของ Excel นะครับ จากนั้นนะครับ เมื่อเวลาท่านสั่งปริ้นนะครับ ท่านกดมายังแฟ้ม กดพิมพ์นะเลือกนะครับตรงนี้นะครับ ปกติกระดาษเนี่ยจะมีนะครับเป็นมาตรฐานนะครับ อย่างเช่น letter A4 A5 B4 B5 นะฮะ แต่กระดาษที่เราสร้างเพิ่มขึ้นมาก็จะเป็น9คูณ 5.5 9คูณ 11 นะครับ แต่ตรงนี้หน่วยเนี่ยมันจะแปลงไปเป็นเซนติเมตรเองอัตโนมัตินะครับ ไม่ต้องตกใจนะครับ เราก็เลือกที่เราตั้งเอาไว้แล้วนะครับ อย่างเช่น9คูณ 5.5 เมื่อกดเลือกนะครับ หน้าตัวอย่างฝั่งนี้นะครับ มันจะแสดงให้เห็นว่าที่ท่านพิมพ์มาเนี่ยเหมาะไหมนะครับ ก็คือเท่ากับหน้าที่จะปริ้นหรือเปล่านะครับ ถ้าไม่เท่ามันก็จะกลายเป็นหน้าที่2ก็ให้ท่านไปแก้นะครับ ให้เป็นที่เรียบร้อยก่อนนะแก้หรือเติมหรือแต่งตรงนี้นะครับ ให้เรียบร้อยย่อนะครับ ให้เท่ากับขนาด9คูณ 5.5 ให้ที่เป็นที่เรียบร้อยก่อนนะครับนะจากนั้นนะครับ กลับมาหน้านี้นะครับ แล้วก็ลองเลือกกระดาษอีกครั้งหนึ่งนะครับนะมันก็จะเป็นแค่หน้าเดียวนะครับแต่ถ้าอย่างนี้แสดงว่าถูกต้องท่านก็กดพิมพ์ได้เลยนะครับ ก็จะเป็นขนาดกระดาษที่ท่านต้องการเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแต่ทดลองดูนะครับ พยายามอย่าข้ามขั้นตอนนะครับ ถ้าเกิดท่านข้ามขั้นตอนแล้วเนี่ย จะไม่ได้ผลสำเร็จตามที่ต้องการนะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ